คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาธกสก็ทำโครงการชำระดีมีคืนด้วยการคืนดอกเบี้ยให้กับลูกค้าที่ประวัติการชำระหนี้ดีครับซึ่งจากการประเมินก็พบว่าลูกค้าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้มีโครงการนี้ต่อไปครับ
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาธกส.คืนดอกเบี้ยให้เกษตรกรที่มีประวัติชำระหนี้ดีตามโครงการชำระดีมีคืนจำนวนกว่า เก้าแสนหกหมื่น ราย วงเงินรวมกว่า สองพัน ล้านบาท และในรอบต่อไปลูกค้าที่ชำระหนี้ตรงตามกำหนดต่อเนื่องตั้งแต่เดือนเมษายนถึงตุลาคมนี้ ธกส.จะจ่ายคืนดอกเบี้ยให้ในช่วงเดือนตุลาคมอีก สองล้านสองแสน ราย โครงการชำระดีมีคืนเป็นการตอบแทนสร้างกำลังใจและช่วยเหลือแบ่งเบาภาระทางการเงินให้เกษตรกรที่มีประวัติการชำระหนี้ตรงตามกำหนด โดยในปีนี้เกษตรกรรายย่อยที่มีวงเงินหนี้ณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่เกินรายละ สามแสน บาท ธกส.จะคืนดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่ผู้ที่มาชำระหนี้ระหว่าง หนึ่ง พฤศจิกายน ห้าเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบ ร้อยละ สามสิบ ของจำนวนดอกเบี้ยที่มาชำระ แต่จะไม่คืนให้เป็นเงินสด โดยจะนำไปหักออกจากต้นเงินกู้ หากยังมีเงินเหลือจึงจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากของลูกค้า ก่อนหน้านี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาของธกส.ได้ประเมินผลโครงการดังกล่าวในช่วงเดือนเมษายน ห้าแปด ถึงมีนาคม ห้าเก้า พบว่าทั้งเกษตรกรรายย่อยรวมทั้งกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ต่างเห็นว่าได้รับประโยชน์จากโครงการในระดับมากที่สุด ถึงกว่าร้อยละ หกสิบสี่ และเกือบร้อยละ เจ็ดสิบ ตามลำดับ โดยประโยชน์ที่ลูกค้าเกษตรกรรายย่อยได้รับมากที่สุด คือการช่วยสร้างวินัยในการชำระหนี้ให้ตรงเวลาร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปด รองลงมาคือทำให้มีเงินใช้จ่ายในครัวเรือนมากขึ้น ช่วยสร้างความสุข แบ่งเบาภาระ และมีเงินออมมากขึ้น ส่วนประโยชน์ต่อกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ก็พบว่า โครงการนี้ช่วยสร้างวินัยการชำระหนี้กว่าร้อยละ สามสิบเอ็ด รองลงมาคือช่วยลดต้นทุนเงินของกลุ่ม ช่วยให้สมาชิกมีความสุข และช่วยเพิ่มทรัพย์สิน โดยรวมแล้วลูกค้าธกส.ให้คะแนนความพึงพอใจเฉลี่ยราว สี่ จากคะแนนเต็ม ห้า และเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้ธกส.ทำโครงการนี้ต่อไป